สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะมาคุยนะคะ ถึงเรื่องอาชีพแห่งภูมิปัญญานะคะ วันที่ 28 นี้นะคะก็จะมีรายการทีวีนะคะจากประเทศรัสเซียนะคะ มาถ่ายทำนะคะอาชีพแห่งศาสตร์การตบนะคะ เดือนนี้นะคะก็มีรายการทีวีจากต่างประเทศนะคะ มาถึงนะคะถ้ารวม 28 นี้นะคะก็ประมาณ 6 ประเทศแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะอ๋อมีคำถามนะคะถามมาว่าพี่กุ้งขาทำไมอาชีพศาสตร์การตบของพี่กุ้งถึงแพงนักล่ะคะพี่กุ้งอยากบอกนะคะ คุณค่าของอาชีพอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะคะ บางคนนะคะซื้อรถคันหนึ่ง10 กว่าล้านยังซื้อได้ บางคนนะคะซื้อกระเป๋านะคะใบละ10 กว่าล้านก็ซื้อได้ แต่บางคนนะคะอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทย10 ล้าน คุณบอกว่าแพง คิดดูสิคะว่ามุมมองความคิดแตกต่างกันอย่างไงนะคะสำหรับคนที่จะมาเรียนนะคะ เขาจะคิดได้นะคะว่าทำไมอาชีพของพี่กุ้งถึงตั้งราคาสูงถึงขนาดนี้ จริงๆแล้วมันไม่ได้สูงนะคะ เพราะพี่กุ้งรับแค่ 10 คนบนโลกนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะอยากจะเรียนนะคะ ก็โทรเข้ามานะคะ มานัดคิวคุยกันก่อนนะคะ 029458538 แล้วพบกันค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเด่นดังรวย